อันนี้ก็มาโผล่ในที่ดินของยายด้อมตรงนี้เลยนะเจ้าตรงนี้เลย ทำมาถมนะเจ้า ตอนแรกก็จะที่ดินก็จะเนี่ยที่เปิ้นเจอก็คือเจดีย์นะเจ้าอันนี้เจดีย์หักไปแล้ว กอไผ่ก็อยู่บนเจดีย์นะเจ้าแล้วทีนี้ แล้วครอบที่โบสถ์นั้นก็เป็นอันเป็นโบสถ์นะเจ้า แล้วทีเนี้ย อันนี้ก็เป็นกุฏิสงฆ์ศาลา การเปลี่ยนร่มอยู่ตรงนั้นนะเจ้า บ้านยายร่มอยู่ตรงนั้น เป็นต้องเป็นหมู่บ้านช้างค้ำเวียงกุมกามนะเจ้าแล้วก็เป็นที่ต่ำน้ำจะท่วมเกือบทุกปีนะเจ้าสังเกตว่าที่เนี่ยมันสูงสูงต่ำต่ำนะเนาะเนี่ยอันนี้ก็ลง สูงสูงต่ำต่ำเจอปีพ.ศ. 2527นะเจ้า ตอนเปิ้นจะสร้างโรงเรียนวัดช้างค้ำ แล้วก็สร้างที่สนามฟุตบอลของเด็กๆเนาะพอดีขุดไปแล้วก็เจออิฐเป็นชั้นเป็นชั้นแล้วก็เจอ เขาเรียกว่า ศิลาจารึกนะเจ้าที่เขียนคำว่าเวียงกุมกามเป็นหินทรายแดงเนาะเขียนวิหารการโถมนะเจ้า วิหารการโถม ที่ว่าขุดเจอปี27นะเจ้าแล้วก็กรุแตกตอนนั้นเลยแล้วก็ทำให้ เวียงกุมกามมีชื่อเสียงโด่งดังก็มีคนเข้ามาแอวนะเจ้ามาชมมาแอวดูว่าทำไมถึงมันถึงจมดินนะเจ้า แล้วข้างหน้าเนี้ยนะเจ้าก็คือวัดธาตุน้อยนะเจ้าเป็นวัดน้อยๆวัดหนึ่งที่ขุดเจอเจดีย์วิหารนะเจ้าวัดธาตุน้อยหน้านี่เลยนะเจ้า นี่น้ำท่วมนะเจ้าเป็นอัลบั้มเลย อันนี้วัดธาตุน้อยนะเจ้าขุดเจอพระคงพระรอดเยอะมากวัดนี้นะเจ้า จะประมาณ2 เมตรนะเจ้าเจดีย์ก็จะหัก เราเข้าวัดช้างค้ำเดี๋ยวเรา จะไปไหว้พ่อขุนมังรายซึ่งท่านเป็นคนสร้างนะเจ้าสร้าง เจ้า อันนี้ก็ยังสมบูรณ์อยู่หลายรูมาก ดูแล้วมันน่าเกลียดนะเจ้า ก็เลยใช้อิฐใหม่ทับทรงใหม่ๆ นั่นนะเจ้า ช้างนะเจ้า ที่ดินก็เป็นที่ของลุงช้าง ที่ของลุงช้างก็เลยไม่รู้ว่าตั้งชื่ออะไร ก็เลยตั้งชื่อว่าวัดหนานช้างนะเจ้า ที่ตั้งชื่อตามเจ้าของที่เจ้า เจ้าของที่ ทุเรียนเจ้า ทุเรียน เป็นลูกมันออก วัดหนานช้างนี่ก็จะอยู่ซ้ายมือนี่นะเจ้า นี่เป็นวัดที่ใหญ่เหมือนกันนะเจ้า แล้วก็จมลึก ประมาณ 3-4 เมตรนะเจ้า วัดนี้เลย ให้ล้มเป็นธรรมชาติอย่างนั้นนะเจ้า น้ำปิง ปกติน้ำปิงจะไหลจากเหนือไปใต้นะเจ้า จะอยู่ตรงนู้นประมาณ 1 ทำท่าน้ำ ท่าน้ำตรงนั้นนะเจ้า หรือว่าขัว หรือว่าสะพานนะเจ้า ประดับประดาธูปเทียนนะเจ้า ข้างหน้าข้างหลังก็จะมี ที่ถนนนี่ต้องเอียง แล้ววัด โอ้ เนาะ ได้บุญกัน นี่เลย ซึ่งพญาตะกล้าเจ้า หรือว่าหลวงโยธาพิจิตร พ่อค้าไม้ชาวพม่าเจ้า ท่านได้มาบูรณะวัดนี้เจ้า เราดูรูปทรงอะไรก็จะเป็นแบบของพม่า พระเป็นองค์นั่นก็จะเป็นของพม่าเนาะ ยาวๆ